สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ หวานกรุบนะน้องนะ แม่หญิงลีควงคู่เจ้าหลวงตูนเผยภาพพรีเวดดิ้งสุดหวาน ส่งตรงจากเมืองทิพย์ก่อนหน้านี้แม่หญิงลีพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าเตรียมตัวจัดงานวิวาห์กับเจ้าหลวงตูนแฟนหนุ่ม ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาแถลงการเผยฤกษ์งามยามดีให้เยาวรุ่นแห่งเมืองทิพย์ได้ทราบก็คือ ในวันพุธที่ 3 แรม 13 ค่ำเดือน 11 พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์จะอภิเษกสมรสณที่หอคำหลวงบ้านต้นตโนดหมู่ 1 ตำบลป่าไร่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีขอเชิญร่วมรับประทานอาหารเลี้ยงทั้งวัน งานเริ่มตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาค่ะ ส่วนสินสอดนั้นแม่ก็ได้เรียกแค่เบาๆ เป็นเงินสด 100,000 บาท และทองคำ 5 บาท โดยตอนนี้ได้ซื้อรถร่วมกับแฟนหนุ่มแล้ว และกำลังมีแผนจะซื้อที่ดินร่วมกันไว้ทำมาหากินด้วยกันในอนาคต โดยยืนยันว่าเป็นการซื้อร่วมกัน ไม่ได้เปย์ผู้ชายแต่อย่างใดค่ะ ขณะที่ทางด้านเจ้าหลวงตูนนั้นก็ได้ออกมาเปิดใจว่าคบกันมาปีกว่าๆ ผมรักในตัวเขาที่แต่งกับแม่หญิงลีเพราะเขามีความจริงใจและให้ในสิ่งที่ผู้หญิงคนอื่นไม่เคยมีให้ผม ส่วนที่คนอื่นมองว่าเราเกาะเขา ผมก็อยู่กับเขาด้วยความรักไม่ได้หลอกอะไร ถามว่าน้อยไหมถูกมองว่าเกาะเมียกิน ผมก็ไม่แคร์ ผมอยู่กับเขาไม่ได้อยู่กับคนที่พูด และล่าสุดแม่หญิงลีก็ได้มาเผยภาพพรีเวดดิ้งสุดหวานผ่านทางเพจ Facebook วีน โดยมีข้อความระบุว่าพรีเวดดิ้งชาติและตูน วันนี้ชาติดีใจชาติได้ผัว จากเมื่อก่อนเคยมั่วมาหลายหน ชาติดีใจได้ผัวเป็นตัวตน ที่ผ่านมา 500 คนไม่เคยลืมค่ะ ขอขอบคุณภาพจากวีน และแหล่งข่าวจากทีนิวส์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ